เคยทดลองเรียนกับครูพลอยแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากนะคะ ครูพลอยสอนดีมากๆเลยค่ะ มี trick และเทคนิคที่เข้าใจง่ายนะคะทำให้เรานำไปปรับใช้กับการสอบได้ดีค่ะ รู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปมากเลยค่ะ เพราะตอนซื้อนะคะมีโปรโมชั่นอยู่ แถมฟรีคอร์สตะลุยโจทย์ Error มาด้วยค่ะ แล้วก็ได้หนังสือมาฟรีอีก 4 เล่มเลย หนูชอบเทคนิคการวิเคราะห์แยกประเภทคำถามของครูพลอยมากเลยค่ะ เพราะโจทย์ในข้อสอบนะคะชอบหลอกค่ะทำให้เรารู้สึกสับสน พอเรียนกับครูพลอยค่ะทำให้เราจับทางของข้อสอบได้ดีเลย ได้เรียนรู้เทคนิคการทำข้อสอบค่ะ และก็คำศัพท์ที่ยากๆ ที่ไม่มีในคลังคำศัพท์ทั่วไปค่ะ ที่ออกข้อสอบบ่อยๆเลย หลังได้เรียนกับครูพลอยนะคะ ก็จะทำให้สามารถนะคะอัพคะแนน TOEFL ITP ให้ได้ตามที่ต้องการมากขึ้นค่ะ ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาไปเรียนตามสถาบันเท่าไหร่ค่ะ พอได้ลงคอร์สเรียนออนไลน์ของ Berante นะคะ ก็รู้สึกว่าเราสามารถจัดการตัวเองได้ค่ะ สามารถเรียนที่ไหนก็ได้ตามสะดวกผ่านเว็บไซต์ของ Berante ค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากลงคอร์สเรียน TOEFL ITP กับครูพลอยนะคะ ให้รีบสมัครเลยค่ะ เพราะว่าครูพลอยสอนดีมากๆนะคะ แล้วก็สอนสนุกมากด้วย ได้ความรู้ได้ trick ดีๆเยอะเลยค่ะ ใครที่ลังเลอยู่นะคะ สามารถเข้าไปทดลองเรียนฟรีบนเว็บไซต์ Berante ก่อนได้นะคะ